อยู่กับทองพูนแล้วก็ผู้กองยอด <laughs> ถามทองพูนก่อน
ครับ
ทำไมช่วงหลังเนี่ยดุดันเหลือเกินร่างกายดีมากด้วย
ใช่ครับร่างกาย
ไปทำอะไรมา
ก็ คือน่าจะดีทุกไฟต์ครับแต่ว่าช่วงหลังไม่ แต่ก่อนติดเกมครับ <laughs> แต่ก่อนติดเกมครับ
อะไรนะ ติดเกมโห
ติดเกมอ๋อ
ได้ยินว่าไปติดเด็กไม่ใช่นะ
ผมก็เลยว่าติดเด็ก
เออ
ติดเกมนะ
ติดเกม เออแต่ว่าช่วงหลังนี่ซ้อมมวยเต็มที่อย่างเดียว
ใช่ครับ
ร่างกายดีขึ้นมามากเลย
ร่างกายดีดีมากๆเลยครับ
ทำไมวันนี้เราถึงมั่นใจเดินต่อยหมัดใส่น้องกันเลยทั้งที่ขึ้นไปก็เสียเปรียบรูปร่างพอสมควร
ก็เราซ้อมมาแบบแก้ ก็มองว่าเขาจะมาเตะซ้ายเราเราก็เน้นหมัดครับเราก็ไม่กลัวครับเพราะว่า
อืม
ไฟต์ที่แล้วเขาก็เตะน้องเขาเตะไม่เข้าเลยครับก็เราเอาอยู่ครับก็เลยมั่นใจว่าเราลองต่อยดูแต่ไหนๆเขาก็เตะไม่เข้าแล้วไหนลองต่อยดู
ครับ ครับตอนนี้น้ำหนักที่ดีที่สุดของทองพูนเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
ก็ 115เนี่ยครับน้ำหนัก
115มีใครในใจไหมว่าอยากจะลองปะทะฝีมือดูมีไหม
ก็ไม่มีหรอกครับแต่ว่าแล้วแต่ท่าน
แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วแต่ป๋าครับ
โปรโมเตอร์เลยครับแล้วแต่ป๋าครับจัดการเลยครับ
เออ 115ต่อยได้ตอนนี้
ก็
ร่างกายดีมากครับถาม
ครับ
ผู้กองยอดหน่อยครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ช่วงหลังนี่ทำทองพูนเนี่ยคือกลับมาอีกครั้งเลย
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยแพ้ติดต่อกันหลายไฟต์
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเด็กทำ12 13อ่ะมันไม่มีแรง
ครับ
ใช่ป่ะตอนหลังคือมาคุยกับพี่เสมมาว่ามาต่อย115ดีกว่าจะต่อยกับเด็กๆหน่อย <laughs> ใช่ป่ะแต่ต่อย12 13กระดูกแข็งเป๊กเลย
ครับ
มันไม่ไหวครับเด็กต้องปล่อย115มาต่อยรุ่นพวกเนี้ยรุ่นราชเดชพวกเด็กๆอ่ะ
อืม ครับ
เขาก็มั่นใจหน่อยครับ
อืมคือตอนนี้115ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีที่สุด
ครับ
ครับ
นะครับพี่ยอดตั้งเป้ายังไงบ้างกับเด็กคนเนี้ย
ก็ แล้วแต่ทางบริษัทนะครับ
อืม
เสนอต่อยกับใครก็ตามที่เสนอเลยครับ
ก็ได้หมด
ครับ
นะครับผมอ่ะ
นี่ในค่ายในตอนนี้นะกี่ตัวเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย
ก็
ทิศเนี่ย
เมื่อวานแนวหน้าครับ
อ่า
ไปต่อยรังสิต
อ่า
ซูเปอร์ยู
แล้วคนนี้คนหนึ่ง
แล้วก็ ใช่ครับแล้วเย็นนี้มีแสนสิริที่ตะวันนาครับ
ครับ
อ๋อใช่อย่างนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
อืมคือค่ายเราเนี่ยเพชรปตอ นอกจากต่อยมวยแล้วยังรับราชการทหารด้วยเขาแบ่งเวลายังไงฮะ
ใช่ใช่ ก็กลางวันก็ฝึกครับ ก็เช้าซ้อมมวย คนไหนมีเวรก็ไปเข้า
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ เราไม่ได้เป็นนักมวยอย่างเดียวต้องทำงานนะครับ
ครับต้องรับราชการด้วย
ครับ
นะครับอ่ะทองพูนบอกอะไรกับแฟนๆหน่อยภาคนี้
ครับก็
ดีจริง
ฝากขอบใจชาว FC ทั่วประเทศแหละครับแล้วก็ ชาวมหาสารคามครับก็ที่ กำลังใจดีมากเลยครับก็ขอบคุณมากๆครับแล้ว ก็พ่อครับพ่อเฒ่าศิษย์พนัญเชิงครับกำลังใจคือที่หนึ่งเลยครับ
ๆครับ ยินดีด้วยนะน้องชาย
ไปดูราช
ครับทองพูนภาคใหม่
ชาวมหาสารคาม
ไฉไลจริงๆครับ